คณิตศาสตร์เข้าใจยากแต่รักเธอมากเข้าใจไหม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆมีบอนสีสวยๆมาแบ่งมาจาก234บารมีบอนค่าจัดส่ง50 บาทเหมาไปรษณีย์ส่งด่วน EMS จ้า มีไม้กระถางใหญ่6นิ้วไซส์ใหญ่ต้นใหญ่แม่พันธุ์มาแบ่งปันจ้าพี่ๆนี่เลยจะเริ่มกันที่มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรเนาะ6นิ้ว หน้าแผงจ้ะ200 บาท ผมพิมานฟอร์มกอครับผมกระถาง6นิ้วเนาะ2ต้นในกระถางเลยหน้าป้ายสวยๆ150 บาท2ต้นในกระถางนะครับกระถางนี้เลยสวยคุ้มจัดอ่ะ รัตนรุ่งเรืองครับพี่หน้าด่างสวยสวยรัตนรุ่งเรืองใหญ่นี่จ้ะใหญ่6นิ้วใหญ่6นิ้วรัตนรุ่งเรือง200 บาท สาวนครนี่เลยครับพี่หน้าชมพูหวานสวยขอบใบทองจะสาวนครใช้สีใหญ่ๆเลย6นิ้ว200 บาท ด้านใน9ทับจ้ะ9ทับหน้าด่างสวยๆ9ทับ200 บาท ต้นใหญ่หน้าทองนะพี่มีออกทองออกแดงกันนะ ในต้นเดียวกันจ้ะสวยๆศิลาหุ้มทองครับผมตัวนี้ศิลาหุ้มทอง6นิ้วใหญ่ๆล้นๆครับพี่200 บาท ศิลาหุ้มทองสวยๆอีกหนึ่งต้นจ้าหน้าชมพูทองเนาะ200 บาท รัตนรุ่งเรืองกระถางนี้6นิ้วนะครับมี2ต้นในกระถางเลยมีต้นน้อยๆอีก1ต้นครับพี่ นี่เลยจ้ะเป็นหน่อน้องเนาะขึ้นมา2ต้นคู่ในกระถางเลยอันนี้ไม่ได้ปลูกรวมนะครับน้องขึ้นมาเองเนาะ รัตนรุ่งเรืองต้นนี้200 บาท รัตนรุ่งเรืองงามๆอีก1ต้นจ้านี่เลยรัตนรุ่งเรือง200 บาทกระถาง6นิ้ว เทพสายรุ้งจ้าเทพสายรุ้งอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่เนาะเป็นหน้าแผงด่างจะออกอมเหลืองอมเขียวหน่อยนี่เลยเทพสายรุ้ง6นิ้วจ้ะ150 บาท โวเคโนหน้าแดงดำแดงสวยๆตัวนี้6นิ้วจ้าโวเคโน200 บาท มณีล้อมเพชรหน้าด่างชมพูครับพี่ชมพูสวยๆต้นนี้200 บาท บัวสวรรค์ครับผมบัวสวรรค์อ่ะต้นนี้ฟอร์ม6นิ้วร้นหน้าชมพูป้ายชมพูสวยๆบัวสวรรค์200 บาท บัวสวรรค์ด้านในแจ่มๆอีกหนึ่งต้นจ้าบัวสวรรค์6นิ้ว200 บาท มณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นนี้ยังสวยครับพี่ยังสวยเลยต้นนี้ จัดไปครับพี่200 บาท สีกาญจนาภิเษกเจน2หน้าชมพูหวานสวยกระถาง6นิ้วจากสีกาญจนาภิเษก250 บาท มณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่ต้นนี้มีป้ายแดงติดมาด้วยใบนี้หน้าแผงสวยจาก6นิ้วมณีล้อมเพชร200 บาท ศิลาหุ้มทองสวยจัดจ้านในย่านนี้ต้นนี้6นิ้วจ้ะ200 บาท หน้าทองของแท้หน้าทองของแท้อะ มีมณีล้อมเพชรสวยด้านในด้วยจ้านี่เลยครับพี่มีขีบเขียวมีเหมือนมีด่างเขียวตัด ตรงพื้นชมพูมาด้วยนะพี่นุ่นนะเห็นไหม สวยๆเลยต้นนี้มณีล้อมเพชร200 บาท กระเติบมาด้านนี้เป็นเพชรพระนครใหญ่หน้าด่างสวยๆจะบีนี่เลยใบใหม่ฮาร์ปครึ่งเลยเนาะเพชรพระนครใหญ่กระถาง6นิ้วต้นเดียวเกือบเต็มถาดเลยจ้า250 บาท รัตนรุ่งโรจน์จ้าต้นนี้รัตนรุ่งโรจน์6นิ้ว200 บาท นี่เลยนะครับพี่เนาะหน้าเหลืองทองเลยจ้ะรัตนรุ่งโรจน์ สวยๆ หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองจ้าใหญ่สวยสวยด่างดีด่างดี หลวงตาเมืองใหญ่หลวงตาเมืองใหญ่200 บาทกระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้ว บัวสวรรค์6นิ้วจ้าสวยๆ200 บาท ดารานพรัตน์แผงแบบแผงแดงแดงทั้งใบนะพี่แดงทั้งใบแต่ว่าขอบใบมีความเขียวนะพี่เนาะนี่เลยแดงพื้นใบนะพี่ขอบใบออกเขียวเนาะขอบเขียว ดารานพรัตน์ผ่าแผงต้นนี้ใครชอบแดงแดงสีสวยสดแสบตาแบบนี้นะครับพี่500 บาทกระถาง6นิ้วดาราผ่าแผงจ้า แผงแดงแผงแดง มีความขอบเขียวนิดๆนะครับพี่เนาะขอบเขียวนิดๆตัดกัน นี่จ้ะ มีต้นเดียวนะครับพี่ไม่มีเลือกพาแผงมาได้แบบแปลกพาเราได้ต้นเดียว บัวสวรรค์ใหญ่จ้ะบัวสวรรค์ใหญ่6นิ้ว200 บาท ณเมืองโนนสายใหญ่6นิ้วจ้า6นิ้วหน้าสวยๆนะต้นนี้ นี่เลยณเมืองโนนใหญ่250บาท ใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วสวยมากจ้ะใหญ่มากแล้วสวยมากณเมืองนนท์ใหญ่รอดใหม่มาแล้วนะพี่หลอด จ้ะโอ้ยหลอดสวยหลอดสวยหลอดสวย นี่เลย หลอดสวยจ้ะนี่ ใบล่าสุด มานีใหญ่กันหน่อยครับพี่มานีใหญ่หน้าแดง หน้าแดงสวยเลยมานีล้อมเพชรใหญ่6นิ้ว250บาท มานีล้อมเพชรใหญ่สวยๆอีกสักหนึ่งต้นจ้านี่เลยมานีล้อมเพชรใหญ่6นิ้ว สวยๆ หน้าแดงจ้ะ250บาทตรงนี้ด่างทองนะครับพี่ด่างทองเนาะด่างเหลืองทอง นี่ มานีล้อมเพชรใหญ่มานีล้อมเพชรใหญ่ หรือจะเป็นต้นนี้หรือจะเป็นต้นนี้ครับพี่อันนี้ออกกึ่งแผงนะเพราะว่าเป็นพื้นใบเขียวครับพี่แล้วก็ด่างแดงเหลืองทองตัดมาอีกที นี่เลยไซส์ใหญ่ๆจ้ะ มณีล้อมเพชร250บาท มณีมรกตจ้าต้นนี้เหลืองทองสวยนี่จ้ะมณีมรกตครับผมไซส์ใหญ่6นิ้วต้นเดียวเต็มถาดเลยครับพี่ใหญ่มากใหญ่แม่พันธุ์หน้าสวยด้วยมณีมรกตต้นนี้200บาท อุสามณีกัดสีสวยมาแล้วจ้าไซส์แม่พันธุ์นะพี่6นิ้วเนาะ6นิ้วนี่เลยจ้าแดงสวยๆมาแล้วต้นนี้ไม้รุ่นเดียวกันที่ปลูกมาพร้อมกันเลี้ยงมาพร้อมกันมีหน่อไปแล้วนะครับพี่ต้นนี้หน่อยังไม่มาเนาะแต่อาจจะปิ่มๆมาแล้วแหละแต่ยังไม่โผล่พ้นดินนี่เลยจ้ะอุสามณี ใหญ่แม่พันธุ์กัดสีสวยมาแล้ว500บาท มณีล้อมเพชร แผงสวยจ้ะ200บาท รัตนรุ่งโรจน์ต้นนี้ก็สวยจัดเลย200บาท โวเคโนใหญ่ครับพี่โวเคโนใหญ่ด้านในนี้เลย250บาท แดงปัดเลย เพชรจอมทองเพชรจอมทองใหญ่จ้ะเพชรจอมทองใหญ่จัดไป200บาท กระถาง6นิ้ว ใหญ่มากเต็มถาดเลยต้นนี้เต็มถาดเลย เพชรจอมทองราศีมีนครับผมราศีมีนเป็นราศีมีนแผงนะจ๊ะพี่ๆราศีมีนแผงเนาะนี่ใบใหม่ ใบใหม่มาแล้วฮาร์ปครึ่งมาเลย ฮาร์ปครึ่งแล้วก็ด่างวากิวสวยๆครับพี่200บาทราศีมีนแผงนะครับผมกระถาง6นิ้ว อุสามณีใหญ่สวยๆอีกหนึ่งต้นจ้ะพี่กาสีสวยมาแล้วเนาะต้นนี้เลยใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันครับพี่ เลี้ยงรอหน่อจ้ะอุสามณีใหญ่500บาท รัตนะรุ่งโรจน์งามๆจ้าตรงนี้200 บาท หน้าเหลืองทองอมชมพูนะครับผม รัตนะรุ่งโรจน์กระถาง6นิ้ว บัวสวรรค์งามๆจ้าผมขึ้นไปยัง ขึ้นทำก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> 200 บาทบัวสวรรค์จ้าต้นนี้สวยๆเลย นี่ป้ายแจ่มแจ่ม มณีล้อมเพชรจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าเดิม original นะครับผมต้นนี้ มณีสวยมาก200 บาท มณีใหญ่กึ่งแผงครับพี่ต้นนี้มณีใหญ่กึ่งแผงต้นนี้ งามๆเช่นกันงามๆเช่นกัน สวยๆเลย200 บาทละกันมี200 บาท ฮาบครึ่งเลยใบนี้ เหลืองป้ายเขียวจ้าเหลืองป้ายเขียวเดี๋ยวเม็ดสีแดงสวยๆจะมาตอนโตเต็มวัยนะครับพี่สีเลือกงามสีเลือกงามกระถาง6นิ้วจ้ะ200 บาท สีเลือกงามสีเหลืองๆสวยๆเลยครับผมสีเลือกงาม200 บาท ทับทิมทองต้นใหญ่ด่างเหลืองทองครับพี่กระถาง6นิ้วทับทิมทอง150 บาทณเมืองโนนณเมืองโนนหน้าชมพูสวยหวานเลยจ้าตอนนี้200 บาทณเมืองโนน200 บาทณเมืองโนนจ้ะนี่เลย200 บาท เลือกได้จิ้มได้แคปได้นะครับพี่นี่จ้ะณเมืองโนน ต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะกระถาง6นิ้วทุกต้นเลยครับพี่กระถาง6นิ้วทุกต้นเลยต้นละ200 บาทจ้านี่จ้ะณเมืองนนท์ ชมพูเหลืองทองจ้ะ200 บาทและต้นนี้ก็งามๆจ้ะณเมืองนนท์200 บาท ด้านในนี้สวยแล้วครับพี่สวยฟูแล้วต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนางสุชาดานะครับฟอร์มกอเนาะฟอร์มกอคือเป็นไม้แยกหน่อแล้วก็ปาดติดเขี้ยวมาเยอะคือหน่อขึ้นมาตอนนี้ก็อย่างกระถางนี้ครับพี่กระถาง6นิ้วมีหน่อมาแล้วเท่าที่เห็นตอนนี้2หน่อเนาะ2 ถึง 3หน่อนี่เลยจ้ะ2 ถึง 3หน่อ นี่เลยต้นใหญ่ต้นเม่แล้วก็พร้อมหน่อ200 บาทนางสุชาดาฟอร์มกอจ้าหน้าแม่ ชมพูมาแล้วสวยๆเนาะ นี่ พร้อมหน่อเอาไปทำฟอร์มกอกันด้วยสวยๆ นี่จ้ะ อันนี้ไม่ได้ปลูกรวมฟอร์มกอนะครับพี่อันนี้คือ หน่อน้องขึ้นเองหน่อน้องขึ้นเองสวยๆนางสุชาดาฟอร์มกอ200 บาท ด้านนี้บอนกาบชื่อว่าจตุรเทพกระดูกแดงเหลืองทองโตมายิ่งเหลืองยิ่งสวยกว่านี้ครับพี่นี่เลยจ้ะแค่เล็กๆนี่ก็สวยแล้ว กระถาง6นิ้วจตุรเทพ200 บาทนี่เลยจ้าสวยๆเลือกได้แคปได้วงได้จ้า จตุรเทพนี่ รูปงามนามไพเราะกันไป ลูกไม้ผ่าแยกหน่อกันหน่อยตรงนี้ผมเรียกว่าเขียวเหลืองเลมอนลูกไม้ผ่าแยกหน่อจ้ะลูกไม้เขียวเหลืองเลมอน ตัดกับเม็ดขาวแดงนะพี่เนาะกับพื้นใบเขียวเหลืองเลมอนสวยๆแบบนี้ฟอร์มไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วเป็นไม้หน่อด้วยต้นนี้จ้ะ250 บาท อันนี้ก็เป็นสีเลิกงามนะครับพี่6นิ้วเนาะสีเลิกงาม200 บาท ลูกไม้ผ่าครับพี่หน้าเหลืองทองแล้วก็ตอนโตจะมีเม็ดออกชมพูเนาะเป็นเม็ดชมพูใหญ่นี่ตัดกับพื้นใบเหลืองทองสวยมากตอนโต ลูกไม้ผ่าต้นนี้กระถาง6นิ้ว200 บาท ลูกไม้ผ่าชมพูเข้มๆครับพี่ชมพูเข้มๆตรงนี้เนาะกับต้นนี้เป็นต้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเขาจะเปิดหน้าทองอีกที นี่เลยตอนโตแต่บางต้นน่ะยังไม่โตเท่านี้ก็เปิดหน้าทองแล้วพี่ต้นนี้ยังไม่มาแต่หน้าชมพูแดงนี่มาแล้วนี่เลยครับพี่ด่างแบบนี้เลยจ้ะ ลูกไม้ด่าง แดงชมพูแล้วก็จะมีเหลืองทองด้วยตอนโตต้นนี้กระถาง6นิ้วจ้ะจัดไปครับพี่200 บาท นี่เลยหรือจะเป็นต้นนี้ครับพี่200 บาทเช่นกันจ้า ใบใหญ่นะพี่เป็นไม้ที่ตอนโตใบใหญ่มากนะแบบมิดฝ่ามือเลยพี่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะแล้วก็เป็นไม้ที่ใบก้านแข็งนะพี่ไม่ต้องค้ำไม้ นี่เลย ด้านนี้พรหมฤาษีครับพี่ก้านแดงๆนี่จะปลูกอยู่กับ เพชรสมเด็จเนาะพรหมฤาษีกับเพชรสมเด็จฟอร์มกอตรงนี้กระถาง6นิ้ว150 บาท สนใจต้นไหนก็กิ๊กก้างกันได้เลยนะครับพี่เบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะ0649310997นึกถึงบอนสีสวยให้นึกถึง234บารมีบอนนะครับบอนสีหลักร้อยแพ็คหลักล้านฝากไว้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ